คุณผู้ชมตอนนี้พาไปที่เชียงใหม่กันต่อนะคะ แน่นอนเรื่องของฝุ่นควันพิษเนี่ยต้นตอสำคัญอันนึงเนี่ยก็มาจากการที่เผาหญ้าแห้งเผาซากอ้อยนะคะเผาไร่นาที่ปลูกเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว
ครับ
ล่าสุดนะคะเขามีการออกแบบมาเป็นแม่โจ้โมเดลค่ะ จะมาช่วยลดการเผาเหล่านี้นี่แหละ แล้วก็ช่วยให้สภาพแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ ไปติดตามรายละเอียดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณเกรียงไกรรัตนาค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่แห่งนี้นะครับได้มีแม่โจ้โมเดลนะครับที่จะมาลดและก็แก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับและภาพที่เห็นข้างหลังผมนี้ก็คือนักวิจัยที่กำลังทำงานในโครงการบรรจุภัณฑ์รักโลกนะครับที่นำใบไม้นะครับที่มักจะเป็นเชื้อเพลิงของไฟป่าและมักจะถูกทำลายนะครับมาทำเป็นภาชนะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาโดยตรง และเป็นการนำวัสดุธรรมชาติรอบตัวเรานะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่มครับ โครงการบรรจุภัณฑ์รักโลกเป็นหนึ่งใน 13 กิจกรรมแม่โจ้โมเดลที่คิดค้นและพัฒนาโดยวิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่จะมาแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างยั่งยืนภายใต้งบประมาณ 30 ล้านบาทโดยมุ่งเน้นให้ความรู้กับชุมชนขณะนี้มีชุมชนเข้าร่วมแล้ว 25 ชุมชนจาก 7 จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยกิจกรรมบรรจุภัณฑ์รักโลกเป็นกิจกรรมที่ชุมชนให้ความสนใจมากที่สุดเพราะสามารถเห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนในเวลาอันสั้นโดยนักวิจัยตั้งเป้าให้ชุมชนได้เรียนรู้นำไปต่อยอดและบูรณาการการทำงานให้สอดคล้องกับพื้นที่ของตนเองเพื่อที่จะเป็นชุมชนต้นแบบและสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนหรือหน่วยงานอื่นๆที่สนใจต่อไป
พยายามที่จะรวบรวมองค์ความรู้ของคณาจารย์จากหลาย ๆ คณะเพื่อมาลด ช่วยกันลดปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมเหล่านั้นก็จะมีกิจกรรมทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ต้นน้ำก็อย่างเช่นการพยายามที่จะทำให้ป่าชุ่มชื้นนะครับ การสร้างเห็ดป่านะครับ ส่วนกลางน้ำก็จะการนำวัสดุจากป่ามาทำประโยชน์สร้างรายได้ ทั้งในเรื่องของพลังงานหรือในเรื่องของการอัดจานที่เราเห็นกันนะครับ แล้วก็ปลายน้ำก็อย่างเช่น ถ้ามันเกิด ควันมาแล้วเนี่ยเราจะช่วย ประชาชนยังไงให้มีพื้นที่สำหรับการหายใจหรือพื้นที่สำหรับมีอากาศบริสุทธิ์ในการดำรงชีวิตนะครับ ก็จะมีเรื่องของการทำเครื่องกรองอากาศ หรือการแจ้งเตือนเรื่องหมอกควัน
สำหรับการทำบรรจุภัณฑ์รักโลกจะหยิบวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายในชุมชนเช่นใบตองตึงใบตองกล้วยและเปลือกข้าวโพดที่ส่วนใหญ่จะถูกทำลายโดยวิธีการเผาแต่ในกิจกรรมนี้ได้นำมาใช้เป็นวัสดุหลักในการทำโดยจะนำมาเรียงซ้อนกันหลายๆชั้นหลังจากนั้นมีการนำแป้งเปียกหรือแป้งมันผสมน้ำที่จะมีคุณสมบัติเป็นกาวธรรมชาติมาทาแปะกันและนำไปเข้าเครื่องอัดความร้อนสูงที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเพื่อให้วัสดุติดกันหลังจากนั้นสามารถใช้ได้แต่นักวิจัยยอมรับว่าภาชนะได้มีข้อจำกัดหลายอย่างเช่นไม่สามารถใส่อาหารประเภทน้ำได้และการเก็บรักษายังทำได้ยากเนื่องจากใบไม้มีอายุสั้นและมักจะขึ้นราแต่เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาต่อไปได้เพื่อตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้น
นะครับทางทีมวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ม.แม่โจ้ก็เลยพยายามที่จะหาทางนะครับ ทั้งการหาทางทำให้มันคงรูปนานขึ้นนะครับ ทั้งหาทางให้มันป้องกันเชื้อรา นะครับแล้วก็หาทางให้มันปลอดภัยทางด้านโภชนาการนะครับนี่คือแนวทางที่ทางทีมวิจัยของมหาลัยแม่โจ้กำลังดำเนินการอยู่ครับถึงแม้แต่ระดับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยลดปัญหาโฟมปัญหาพลาสติกได้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าครับ มันเก็บได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นะครับมันก็สามารถทดแทนโฟมทดแทน บรรจุภัณฑ์ที่สามารถใส่ภาชนะสามารถใส่ ของอาหารที่เป็นชนิดเปียกชนิดน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเรื่องพลาสติกกับโฟมออกไปได้เลย
โดยนักวิจัยนะครับตั้งเป้าจะพัฒนานะครับบรรจุภัณฑ์ในโครงการบรรจุภัณฑ์รักโลกอันนี้นะครับให้มีความเท่าเทียมกับบรรจุภัณฑ์ที่มาจากชานอ้อย เพื่อที่จะเป็นการลดการใช้พลาสติกและโฟมนะครับและทางชุมชนก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ และเป็นการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างยั่งยืนต่อไปครับ